แล้วครับมาดูครับนี่คู่ที่สองรายการศึกจ้าวมวยไทยต้องบอกว่าปิดตาชั่งคนสุดท้ายเลยเอาสวัสดีครับผมแนะนำตัวทางบ้านเลย
ครับ ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับ
วันนี้เจอกับ
ไอ้
สมาน
สมานชัยครับ
ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อนเป็นไงรูปร่างเนื้อตัวใครสูงกว่ากันเมื่อเช้า
ยังครับ น่าจะเท่ากันมั้งครับ
ถ้าเท่ากันนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ที่ใดก็เก้าครับ
ทีเด็ดเก้าสิบเก้ากี่วันอะ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมส่วนมากเราปั้มกับใครสนิทสนิทกับใครส่วนมาก
ก็สนิทกันทุกคนครับ
ตุมอนก็คือช่วยกันนะเราเป็นมวยประเภท
ครับ ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่เขาเป็นมวยไง
ฝีมือก็ได้เดินก็ได้ครับ
เขาประเภทเตะขาประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดครับ
ล่าสุดชกที่ไหน
โที่อตกครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้าครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบห้าเหมือนกันครับ
ก็เวทนี่คือโอเคนะ
ครับ
คือไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบต้องคุมไหมต้องคุมสักสามสี่โลได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ประมาณนั้นชนะที่อตกมาแล้วก่อนนั้นทีหนึ่ง
ชนะอยู่ราชดำเนินครับ
ชนะดำเนิน
ครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนั้นแพ้แพ้น็อกอยู่ที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมวันนั้นแพ้นกไก่
แพ้น็อกเพชรลำพูนครับ
อ๋อเล่นครั้งหนึ่งอะ
ชนะน็อกพยัคฆ์อุดรครับ
ก็ชนะสองไฟก็พลาดไปให้ไฟหนึ่ง
ครับ
วันนี้ร่างโกร่างกายรู้สึกว่าปึ๊กนะ
ครับ
วันนี้งัดอะไรไปสู้กับไอ้สมานชัยคิดว่า
ครับมีทุกลูกครับ
เรามีหลักเหลี่ยมดีกว่า
ครับ
ตรงไงนะวันนี้เก็บชัยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากคนอุบลเชียร์กันหน่อยครับ
ครับฝากคนอุบลครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวนะฮะดูไม่ดีดีดีโอเคขอบคุณมากน้องชายขอโชคดีครับ
วันนี้ใช้ศอกเยอะๆนะโหผมว่า
เอาละครับมาดูคู่สองวันนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยเอาสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคนทางบ้านหนะครับผม
สวัสดีครับสมานชัยทีบีเอ็มยิมครับ
วันนี้เราต้องเจอกับ
ชาญยุทธครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่เคยเห็นนะเขานะร้อยเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบห้า
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ครับ
เกินจุดสี่
ครับ
ตอนนี้ฉลุยแล้วนะเราซ้อมอยู่ที่
ทีบีเอ็มยิมครับ
กับโกอีเลยนะ
ครับ
กี่วันได้
ก็ประมาณหนึ่งเดือนได้
หนึ่งเดือนนี่คือคู่ปั้มคู่ซ้อมในค่ายเราหลักๆของปั้มกับใคร
ก็อิทธิพลคอปเตอร์หลายคน
หลายคนนะวันนี้พิกัดเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
จุดสี่ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
อ่ะเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเมื่อเช้าถ่ายรูปเนี่ยใครสูงกว่ากันนะคิดว่า
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ยังเอายังไม่ได้ถ่ายกับชาญยุทธนี่เคยเห็นก็เป็นมวยยังไงก็มีอะไรน่ากลัวไหมชาญยุทธเนี่ย
ก็ฝีมือครับแข้งซ้าย
เรางัดอะไรไปสู้วันนี้
ก็ไปตามสไตล์ครับ
แต่มาตายลูกบู๊ลูกอะไรเรายิมเหมือนเดิมนะ
ครับ
อ่ะเราสูง
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบครับ
อายุปีนี้
ยี่สิบสามครับ
ล่าสุดเราชกใครวะ
เจอกับเพชรเมืองจันทร์ครับ
นานยัง
ยังไม่นานเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วเป็นไงผลงานวันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าก็คือเวทถือว่าเต็มเวทของเรานะ
ครับ
ก่อนนั้นนะก็อีกสองไฟต์อะ
ก่อนหน้านั้นแพ้ก้องศักดิ์แล้วก็แพ้ขาบองครับ
แพ้สองไฟต์
ครับ
แล้วก็มาชนะ
ครับ
แล้ววันนี้กลับมาเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งอ่ะลูกหลานจังหวัด
ครับ สะดุนครับ
อ่ะบอกค้นสตูลเลยครับเชียร์กันหน่อยครับครับ
ฝากพี่น้องชาวสะดุนช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับนี่เนื้อตัวดีไม่ดีดูเองนะครับวุฒิดูดิวุฒินะเฮ้อเนื้อตัวโอเคกลับมา